ครับอยู่ผมช่างต้นฮะเดี๋ยววันนี้พาอัปเดตผลงานการผลิตเตียงนอนรุ่น INB 002 นะครับเป็นไซส์ขนาด 5 ฟุตครับนะฮะคุณลูกค้าเนี่ยสั่งวัสดุหุ้มเป็นงานผ้ากำมะหยี่สีเทาดำทั้งชุดเลยนะฮะเลือกลิ้นชักเอาไว้ปลายเท้าแบบนี้ครับนะฮะตรงหัวเตียงสังเกตดูนะครับคุณลูกค้าสั่งทำพิเศษก็คือต้องการเป็นเบาะใบเดียวเรียบๆแบบนี้ สั่งเสริมใยฟองน้ำหนานุ่มด้วย เวลาคุณลูกค้านั่งพิงเนี่ยจะให้ความรู้สึกสบายมากๆนะครับเพราะเราเนี่ยเสริมใยที่เบาะนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะมีเต้ารับไฟนะครับ Type C USB ทั้งหมดนี้เลยนะครับสวิตช์ปิดเปิดไฟได้ตรงนี้ แผ่นชั้นวางของลูกลิ้นชักสามารถถอดออกมาได้แบบนี้ครับนี่ฮะ ช่องซ่อนของใต้ลิ้นชักนะครับสามารถเก็บของได้นะครับเมื่อคุณลูกค้าเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนำแผ่นชั้นตรงนี้ปิดเข้าไปครับ นี่ฮะแบบนี้ครับ รางลิ้นชักนะครับแบบ soft close ครับ นี่ฮะ soft close นี่ฮะอันนี้จะเป็น option ของรุ่น INB 002 นะครับหากคุณลูกค้าสนใจขนาดกี่ฟุตสามารถสอบถามได้เลยจ้า